วันนี้เราจะมาสุ่มตู้ทองของฟีฟายกันนะ
จินนี่จ้าจินนี่จ้าวันนี้จะมาสุ่ม ลักกี้รอยัล ของ ฟรีฟาย กันนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่นาคาฉึกฉึก channel นะครับ กับผมนาคานั่นเอง ก่อนไปสุ่มกันฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งครั้งให้กับพี่นาคาด้วยนะครับ วันนี้ก็มีแฟชั่นใหม่มานะครับ เป็น Imperial Marica นะครับกอรอยัลโก โกรอยัลนะครับ พี่มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก ใบเนาะ เดี๋ยวจะสุ่มให้หมดเลยนะครับ จนกว่าจะได้นะ เราจะสุ่มจนหมดตัวจนกว่ามันจะได้ออกมานะ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ อันนี้ก็คือรางวัลในตู้นะครับ ก็จะเห็นว่าข้างบนก็คือมีแต่เกลือนะ ก็เป็นตัวละครนะครับ สองแถวบนก็เป็นตัวละครเนาะ แล้วก็ซ้ายบนสุดเนี่ยคือชุดเนี่ยแหละ ชุดไอ้จินนี่จ้าเนี่ยแหละ โอเค แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเกลือหมดหมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันแล้วนะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะ ไปเริ่มสุ่มสิบตัวแรกออกไหม จินนี่ จินนี่มายัง จินนี่ไม่มาเธอ อ่ะ ต่อสิบ สิบ สิบ มาไหม มาไหม ข่าวล้วนเลยนะ ข่าวล้วน ไม่มาเลยแม่ ไม่มาเลย ทำยังไงดีเธอ หมดไปยี่สิบตัวแล้วนะตอนนี้นะ โอเค โดยต่ออย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ อ่ะ อีกสิบ ออกไหม สีม่วงมา แต่ว่าใช่ไหม ไม่ใช่ตัวละครมานะ โอ้ย ตาย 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 สีทองออกเลย สีทอง อ่ะ มา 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 ต่อ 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 อีกสิบ อีกสิบ ไหวไหม ไหวไหม สีม่วงมาสอง มาสอง อ่ะ ไม่ได้ อ่ะ ไม่ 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 ไปลุย ตอนนี้เหลือแปดสิบใบแล้ว อ่ะ อีกสิบ อ่า ม่วงมาหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ตัวละครอีกแล้ว ตัวนี้ เออ ตัวนี้ก็ได้อยู่ ตัวนี้ก็เท่อยู่ ตอนนี้สุ่มไปห้าสิบห้าครั้งแล้วนะ อ่ะ ไป ลุย อีกสิบ สีม่วงมาหนึ่งนะครับ ตอนนี้ อ่ะ ไม่ใช่เกลือ เกลืออีกแล้วแม่ แม่เกลือแล้ว งื้อ สิบ อีกสิบ ข่าวล้วนเลยแม่ ข่าวล้วนมากแม่ ข่าวล้วน โอ้ย ตาย อีกสิบ ไป ยาวไป ยาวไป ม่วงมา ม่วงมา ตัวละครอีกแล้วเกลือมาก เหลือสี่สิบใบแล้วแม่ <laughs> เหลือสี่สิบใบแล้ว เขียว โอเค อ่ะ ห่วยแตก โอเค คือห่วยแตก ม่วงมา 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 สอง เอาตัวละคร แล้วตัวละครก็ให้อภัย เหลือยี่สิบใบแล้ว เฮ้ย จินนี่ไม่ออกนะ จินนี่ สุ่มมาร้อยสิบครั้งแล้วนะ จินนี่นะ จินนี่ ออกยัง แปล ข่าวล้วนนะ ไม่ต้องหวังแล้ว ข่าวล้วน ข่าวล้วนนี่คือไม่ต้องหวัง ร้อยยี่สิบครั้งแล้วนะ จินนี่ จินนี่ อีกสิบไป ลุย อ่า ออก ออกไหม สีม่วง สีม่วงสอง ไม่ออกอ่ะแม่ ตั๋วไม่เหลือแล้วนะ เงิน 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 ไป ตอนนี้เหลือเงินอยู่ สี่หมื่นเจ็ดนะ อ่ะ สามพันแรกไป สามพัน ทอง ออกไหม ม่วงสาม ออกเลย อ่า ไม่ออก เกลือนะ จินนี่ จินนี่แกล้งฉันแล้วเหรอ จินนี่ จินนี่ออกได้ โอ้โห ข่าวล้วนมาแต่ไกล ไม่ออกจ้า รอดไหม งานนี้ ไม่รอดก็ตายแน่งานนี้นะ โอ้ย ออกไหม ไม่ออกอีกแล้วเธอ ไม่ไหวแล้ว ฉันกำลังจะหมดตัวแม่ ออกเถอะแม่ เออ ตัวละครมาอีกแล้ว อืม ร้อยเจ็ดสิบแล้ว ร้อยเจ็ดสิบครั้งแล้วแม่ แม่ออกเถอะแม่ เย้ จินนี่ จินนี่มาแล้ว ขอร้องเพลงก่อน จินนี่จ้า จินนี่จ้า อ่า ร้องทำไมจินนี่มาแล้วโอเคก็หมดไปประมาณเออสองร้อยครั้งได้ปะน่าจะประมาณสองร้อยครั้งได้เนาะ ประมาณร้อยเก้าสิบสองร้อยครั้งเนี่ยเราไม่แน่ใจนะก็เดี๋ยวย้อนกลับไปดูเองนะว่าสุ่มไปกี่ครั้งนะแต่ว่าเออก็อย่างที่เห็นเนี่ยใครจะสุ่มก็ขอให้มีตั๋วทองเยอะๆเนาะแล้วก็มีเงินเยอะๆเพื่อสุ่มให้ได้นะครับส่วนเราได้แล้วนะดูไหมเท่เท่ไหมเท่ไหมเดี๋ยวจะหมุนรอบตัวนะจินนี่แต่ว่าจินนี่เราแต่งตัวไม่ค่อยเข้าเข้ากันเลยนะดูกระเป๋าดูแว่นตานะเดี๋ยวขอ <laughs> ไปแต่งตัวจินนี่ใหม่แป๊บคือเราไม่ชอบหัวมันเลยหัวมันดูแบบหัวมันดูไม่โอเคเลยอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนหัวก่อนนะอ่ะปากก็ต้องเป็นสีม่วงให้เข้ากับชุดใช่ไหมเอาเป็นสีม่วงไหมหรือเป็นอันนี้ดีอ่ะอันนี้ก็เท่ดีเออสีทองอันนี้สวยเอาเอาผมทรงผมสีทองไหม เออสีทองก็สวยดีเออสีทองก็สวยสีม่วงก็สวยเอาอันไหนดีแต่ไม่เอาหมวกจินนี่หมวกจินนี่ไม่สวย อีสีทองก็โอเคนะจริงๆอ่ะเออเราก็คงไม่ใส่หมวกจินนี่ลงไปเล่นนะเออแล้วก็ใส่แว่นเออน่าน่ารักอยู่เออชุดเนี้ยเราแต่งเราน่าจะแต่งตัวอย่างเงี้ยเล่นเนาะก็ ใครอยากเล่น ฟรี Fire ก็ add มาได้นะครับชื่ออยู่ข้างบนเนาะ My Love ซี เอช นะครับอยู่อยู่ด้านบนซ้ายเนาะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok นะครับนาคา N A K A underscore N โฟร์ นะครับอย่าลืมไปกดติดตามนะขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจุ๊บๆ